สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear Dump and Truck นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชม 10 ล้อ นะครับ วันนี้ก็มี รถวิ่งอยู่ 2 คันนะครับ เป็นเจ้า Mitsubishi Fuso นะครับ หรือไอ้หลงนะครับ แล้วก็มีเจ้า Hino นะครับ แต่รู้สึกว่าเจ้า Hino ยางจะรั่วนะครับ ไปปะยางอยู่ ก็สถานที่ก็ ที่เดิมนะครับ บ่อเดิม รถขุดก็จะเป็น รุ่น โคเบลโก้นะครับ โคเบลโก้ นะครับ SK 200นะครับ รู้สึกว่า น่าจะเป็น Mark 3 นะครับ ตัวนี้ รถขุดคันนี้นะครับ สอบถามเสี่ยเมื่อวานนะครับ แกบอกว่า รถคันนี้อายุ 28 ปีแล้วนะครับ ถอยมา ใหม่แกะกล่องนะครับ เมื่อปี 2536 นะครับ 28 ปีผ่านไป นะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ รถ ใช้งานจนลืมนะครับ ถ้าเรารู้จักรักษา นะครับ เครื่องรถขุดก็จะเป็นรุ่น Mitsubishi นะครับ สอบถามเสียแล้วนะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายสองนะครับท่านผู้ชม ก็จะร้อนจัดนะครับ มันร้อนแบบอบอ้าวนะครับฝนก็ไม่ตก ไอ้หลงคันนี้เมื่อก่อนเคยลากพ่วงนะครับ Dear dump&truck เห็น มี ลำโพงอยู่ข้างหลังอยู่นะครับลำโพงลากพ่วงนะครับ ท่อก็จะเป็นท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณ FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม YouTube ช่อง Dear dump&truck Thailand นะครับ ตอนนี้มียอดซับ 1,177 คน นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ ให้ความไว้วางใจ YouTube ช่อง Dear dump&truck Thailand นะครับ Dear dump&truck ก็จะ ขยันทำช่องต่อไปอ่ะให้สัญญาณแล้วเดี๋ยวเรามาชมนะครับ ไปแบบนิ่มๆนะครับคันนี้ ไปแล้ว อ่ะ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ